สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเนี่ยค่ะ ข้างๆบ้านนะคะ ก็จะเป็นเอ่อจะมีออนเซ็นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะมีที่ปีนเขาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนวิดีโอคลิปใหม่ๆ ค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ
You know him?
でも、climbing, climbing,
You know her? You know her?
I know.
ค่ะ
Last week.
Oh, your friend. เรากำลังจะพาไปเนี่ยค่ะ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อออนเซ็นค่ะ ว่าไปดูข้างนอกเฉยๆนะคะ ฮะ
Yeah, we went to last week でしょ。ここ に
Last week อะไร อ๋อเหรอ
ここかも水源地な、 water で、 drink water。
อ๋อ ที่ไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะอันนี้
それでここな。で、こっちのルートあるな。だから、 opposite な。
อ๋อ อันนี้ อันนี้จะเป็นอันนี่ไปขึ้นแล้วนะ ปีที่แล้วสองร้อยแปดสิบเก้าเลยโจ
うん。
อันนี้นะคะ ขึ้นไป ไม่ใช่อันนี้ค่ะ ไม่ใช่ขึ้นตรงนี้นะคะ เดินอ้อมไปแล้วจุดสูงสุดอ่ะมันจะอยู่จุดชมวิวจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
いや、volcano で飛びま
คือไปขึ้นข้างหลังทางนู้นนะคะ เป็นหน้าผาเนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเนี่ยค่ะ จะเป็นลำธารนะคะ
おお、こっちの water 綺麗だ。
อืม ใช่ขี้เหร่น้ำอาจจะไม่ใสเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ เมื่อเมื่อวานเนี่ยค่ะวันสองวันที่แล้วเอ๊ะ
行きましょう。
วันนี้อากาศอยู่ที่อุณหภูมิประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบองศานะคะ แต่ว่าร้อนนะคะ แต่ก็เอ่อเพิ่งออกมาได้ตอนเย็นๆนะคะเอ่อที่นี่เขาจะร้อนกว่าบ้านเรานะคะ นี่บรรยากาศ
で、あ、あ、ここにステップが。
ที่เรามาเมื่อกี้นะคะ จะเป็นสายน้ำที่ไหลมาทางนี้นะคะ
はい、あなたここ歩いていった方が。
ก็ลงไปลงไปตรงนี้ได้นะ ลงไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้ำมันแรงเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านของชาวบ้านนะคะตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ เป็นน้ำค่ะ อากาศร้อนนะคะ น้ำแข็งก็เอ่อฝนตกกับน้ำแข็งเขาก็ละลาย น้ำน้ำแข็งละลายหมดแล้วนะคะ ที่บนเขาไม่มีไม่มีสีขาวแล้วก็แสดงว่าน้ำแข็งละลายแล้วนะคะนะคะอากาศร้อน นี่แล้วก็มามุมนี้บ้างนะคะ จะพาไปเดินเดินไปดูฝั่งนู้นนะคะดู นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตู้กดน้ำตู้กดน้ำเขาจะมีทุกที่ค่ะบางทีตามภูเขาตามอะไรเขาก็มีให้กดนะคะ เป็นตู้กดอัตโนมัติ นี่เดี๋ยวเรามายืนมุมนี้ดีกว่าสวยมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม พีคนะคะพีค ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกลับตรงสปานู้นดีกว่าค่ะไปดูตรงออนเซ็นกันนะคะ ออนเซ็นนะคะแต่ว่าวันนี้หยุดนะคะ ออนเซ็นก็คือข้างในก็จะมีน้ำนะคะเราแช่อะไรเงี้ยน้ำแร่น้ำอะไรเงี้ยค่ะให้เราให้เราแช่นะคะน้ำร้อนๆเนี่ยค่ะ ก็เขาก็จะมีกฎข้อห้ามว่า คนที่มีรอยสักนะคะเขาไม่ให้เข้านะคะบางที่นะคะก็ฝั่งนู้นสามารถมาตั้งแคมป์ได้นะคะ แคมปิ้งนะคะฝั่งนู้นก็จะมี อาจจะมีที่ให้เช่าอย่างเงี้ยค่ะ เช่าแคมปิ้งนะคะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วค่ะ ยังไม่มีโอกาสได้มาเลยนะคะที่นี่ อยู่ห่างจากบ้านประมาณบ้านแม่นะคะประมาณห้านาทีค่ะ ไม่เกินเป็นด้านหลังนะคะก็จะมี เนี่ยค่ะมีลำธารที่เราเห็นเมื่อกี้ค่ะ เมฆขาวสวยมากเลยนะคะ ขาวปุยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ